สวัสดีครับแม่ที่นี่ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ บอสูงอ่ะสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ เราอยู่กับน้องภูพิงนะครับชื่ออะไรนะครับ ชื่ออะไร ชื่อภูพิงเหรอครับ โอ้โหก่อนไหนครับก่อนไหนลูก ขอก่อนหน่อยครับเดี๋ยวให้ขนม ก่อนก่อนก่อนเร็ว เดี๋ยว กอดก่อนเร็วกอดก่อนกอด ฝนตกนะครับตอนนี้ฝนตกนะครับ อะไรเนี่ย มีกล้วยทอดนะกล้วยทอดบนสูงบนอาปากสูง กล้วยทอดนะครับผม แหมซื้อกล้วยทอดนี่ก็อยากกินด้วย กล้วยแห้ง อะไรกล้วยอะไรเนี่ย กล้วยทอดหรือเปล่าไม่ใช่กล้วยทอดนะ บนสูงครับบน โอ้สูง บนสูง โอ้สูงดัก บนบนบน โอ้บนสูง อาปากสูงโอ้บนเลย บนสูงบนสี่ จิต บนสูง โอ้บน บน บนบน บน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 เฮ้ยบน บน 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 วันนี้ฝนตกนะครับก็ ตกแรงอยู่นะเดี๋ยวค่อยไปทำงานนะครับเนาะฝนตกอยู่ตกแป๊บนึงไปนะครับเนาะโอเพลง พร้อมทำงานหรือยัง ไหนลูกพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วเหรอครับ จุ๊บพ่อจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อน เบาๆลูกเบาๆ โอ้โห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  จุ๊บเยอะเหลือเกิน เอาอีกทีหนึ่ง จุ๊บอีกทีหนึ่งจุ๊บอีกทีหนึ่ง อือหือ อือหือโอ้โห ชอบกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ บนสูงอาปากสูง สูง บน บน บนสูงบนสูงบน ที่นี่ เอาเลยกอดกอดก่อนกอด กอดก่อนก่อน บน นี่จะเป็นกล้วย ขนม โอ้โอ้ โอ้เอาเปล่า ก้มหัวบนกินถอย บนสูงก้มหัวก่อนบนสูงก้มหัวนี่ ถอยก่อนถอย บนสูงจุบก่อนจุบก่อน เต้เต้ก้มหัวก่อน เอาบายบายทีบายบายหน่อย ถอยถอยนี่เออนี่บายบาย สูงบายบายก่อนบายบายแม่ก่อน สูงไงนี่ฮะบน บนสูง บายบายก่อนบายบายสูง บนสูงบายบายสูง โอเคครับก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำงานกันแล้วอ่ะก่อนดิก่อน สายแล้วลูก วันนี้ไม่ได้ไลฟ์นะครับบ๊ายบายพี่บ๊ายบายบ๊ายบาย FC หน่อยบ๊ายบายสูง บ๊ายบายครับบ๊ายบายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับในโลกนี้ สวัสดีครับก่อนเสียง เฟซที่ดีเฟซสวัสดีครับสูง สวัสดีครับ ครับมาเร็วลูกครับ นะครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีบ๊ายบายลูกเพลงเพลงเพลง บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายครับจุ๊บจงจุ๊บจงจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บจง จุ๊บจงอีกที บ๊ายบายอีกทีหนึ่งบ๊ายบายครับก่อนนะก่อนเร็วก่อน หาจุ๊บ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 พ่อจุ๊บ จุ๊บส่งเลย จุ๊บแทนแม่ซะด้วย บ๊ายบายทีไปเราบอกพอละบ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเสียงอีกทีหนึ่ง ครับสวัสดีครับ เอาเสียงสวัสดีครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย